กินข้าวบ่ายมะขามนะพี่น้อง นี่นะครับ ตั้งแต่เด็กๆสมัยก่อน
มะม่วง
เอ้ยบ่ายมะม่วง <laughs> พูดผิดเป็นหวัด ไอ้ตั้งแต่สมัยก่อนไม่มีตังค์เนาะพ่อแม่ทิ้งไปเนาะต้นมะม่วงแถวบ้านนอก ไปยืนเฝ้าเขา <coughs> พอมะม่วงหล่นก็มาก็วิ่งไปเก็บ <coughs> วิ่งไปเก็บของเขา วิ่งไปเก็บข้าวเหนียวใส่มาปกติมันต้องเป็นข้าวเหนียวนะ อันนี้ข้าวเจ้า เอาข้าวเจ้ามาใส่ ปกติมันต้องเป็นข้าวเหนียว เป็นมะม่วง มะม่วงอะไรป๊าป๊านี่มะม่วงป่าไง เออจำไม่รู้ว่ามันชื่อมะม่วงป่ามะม่วงบ้านนอกอ่ะ เนี่ยมันจะเป็นลูกเล็กๆแบบนี้เราเอาเม็ดมันออก เอาเม็ดออกแล้วก็เอาข้าวใส่แทน อันนี้เป็นหวัดกินอะไรไม่ค่อยอร่อย กินประทังชีวิตไปก่อน ก็เฉยๆนะ ก็ธรรมดา ก็ธรรมดานะ ไม่ได้อร่อยอะไร แต่ตอนเด็กไม่มีจะกินคงจะอร่อยนะ ยิ่งกว่าสวรรค์นี่ตอนนี้มีของกินเยอะ ใจธรรมดา เรื่องไม่ได้รูดซิป ก็ธรรมดา กินกันกัดตายอะแม่กลับไปเอ็ดเขาไปเอาสรรหามาจากไหนก็ไม่รู้ อาหารตั้งแต่ตอนเด็กๆ นี่เม็ดมันใหญ่ เม็ดมันใหญ่มะม่วงพันธุ์อะไรไม่รู้เนี่ย ถามสามีมะม่วงพันธุ์อะไรป๊าเนี่ยรู้ป่ะ ลูกนี้เปรี้ยว ถ่ายให้ดูแค่นี้แหละ FC วันนี้กิน มะม่วงบ่าย ข้าวเจ้าไม่ได้บ่ายข้าวเหนียว อาหารมื้อเช้า ก่อนไปทำงาน อร่อย